สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ใส่เสื้อสีเขียววันพุธค่ะมื้อนี้วันถึกเลขลาวสองมื้อแล้วเนาะค่ะ ถึกเลขลาวสองมื้อแล้ว ว่าจะบอกว่า เลขลาวมาจากไส อยู่ในกลุ่มสุดใจพารวยค่ะ เข้ากลุ่มสุดใจพารวยอยู่ใต้คลิป อยู่อยู่ใต้คลิปเพิ่น เพิ่นให้ แนวทางของลาวพัฒนา ถูกแทบทุกงวด เอ้ยถูกแทบทุกมื้อเจ๊แดงก็เพิ่งจะเล่นได้สองมื้อแล้วค่ะ คือคือ จันทร์พุธศุกร์ เอาเจ๊แดงขอแจ้งข่าว เอาผู้ใดสิเข้ากลุ่มสุดใจก็เข้าไป เนาะค่ะเพราะว่า อยู่ใต้คอมเมนต์เพิ่นจะมีลิงก์กดเข้าไปกลุ่ม สุดใจอยู่ แล้วก็ มีแนวทางของสุดใจพารวยแม่นๆค่ะ เนาะ แจ้งข่าวเตือนภัยเนี่ยค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงมื้อวานนี่ ไปอำเภอสว่างไปรษณีย์โทรหาก็คุ้นเคยกับไปรษณีย์เพราะว่าเพิ่นมารับของนี่ประจำเนาะ ก็ไทบ้านเดียวกันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มารับของส่งของนี่ประจำ แม่ไม่มีใครอยู่บ้านเลยผมมาส่งของปลายทางหกร้อยเก้าสิบบาทว่าซั่น ก็เลย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแม่โอนให้ นะปองก็เลยวางซี่ก็เลยโอน ก็เลยโอนให้เพิ่นมีอะไรนะปองได้สั่งอะไรไหมแม่ไม่แน่ใจว่าได้สั่งว่าซั่นเด้ เจ๊แดงก็คิดว่าเจ้าของบ่ได้สั่งแหละแต่ว่าอาจจะลืมก็เลยว่า ก็เลย โอนเงินให้เพิ่นหกร้อยเก้าสิบพอมาฮอดแต่ปุ่นมาเปิดกล่องค่ะท่านผู้ชมมาเปิดกล่องเออเฮาสั่งหยังวะจับเบิ่ง คือดังซ้ำนี่ซั่น บัดนี้ แกะออกมามีสบู่จีนก้อนเดียวค่ะสบู่จีนก้อนเดียวเนาะค่ะ เจ๊แดงสั่นๆๆแล้วก็เปิดมันแม่นอีหยังคือสิราคาแพงแท้สิเป็นน้ำหอมน้ำหอมเจ๊แดงก็ห้าหกขวดก็บ่ได้สั่งนะ เนาะ เอฟ ซี เพิ่นเอามาให้ มีฮอดเบอร์โทร มีฮอดที่อยู่แต่ชื่อภาษาอังกฤษ S D T E T อิหยังนี่ล่ะ อ่านบ่ออกเป็นภาษาอังกฤษ บัดนี้ มีเบิดทุกอย่าง โทรไปมื้อวานนี่ บ่รับสาย วันนี้โทรไปรับสายบ่ลองเบิ่ง
บริการฝากหมายเลขโทรกลับ
อืม
Welcome.
สิเป็นจั่งซี้เจ๊แดงเลยมาเช็ก อี เอ็ม เอส ของไปรษณีย์เพราะว่าเจ๊แดงก็ใช้ระบบไปรษณีย์เนาะขึ้น อี เอ็ม เอส ของเจ๊แดงว่าท่านจะได้รับของบัดนี้ปลายทางหกร้อยเก้าสิบบาทเช็กแล้ว ต้นทางที่ส่งน่ะ ที่ส่งของน่ะอยู่จังหวัดหนองคาย แต่ว่าใช้ชื่อที่อยู่ของจังหวัดอุดรธานี ซึ่งจังหวัดอุดรธานีนี่เฮาก็คุ้นเคยเนาะ อยู่บ้านเลขที่ สามสี่ศูนย์ทับหนึ่งสี่ ซอยศาลปู่ย่า เบอร์โทรก็บ่ถูก แต่ว่าที่อยู่น่ะ จะสิที่อยู่จริงหรือปลอม เดี๋ยวสิได้ไปสืบหาต่อไป แต่ต้นทางที่ส่งน่ะอยู่หนองคายค่ะ ระบบไปรษณีย์เขาน่าสิว่าผู้ใดส่งเงินเอ้ยส่งของนี่ ให้ใช้บัตรประชาชนส่ง เดี๋ยวเจ๊แดงติดต่อประสานงานกับไปรษณีย์แล้วว่าเพิ่นมีข้อมูลตรงนี้บ่หรือว่าสิเตือนให้เพิ่นว่า อันถ้าส่งของนี่ต้องใช้บัตรส่งด้วย เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องเป็นราวมาเฮาได้สิสืบสาวต้นตอได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ส่งมาให้บัดนี้เจ๊แดงเอาลงเพจเจ๊แดงคนเดิมหวยแม่นๆเนาะเขาเจ้ากับแกะกล่องเขาเจ้าเบิ่งแล้วก็เว้าเขาเจ้ามาคอมเมนต์หลายๆเจ๊แดงหนูก็โดน สี่ร้อยห้าสิบ หนูก็โดน ห้าร้อยห้าสิบ ก็โดนกันหลายคนน่ะ เป็นระบาดเลยค่ะตอนนี้น่าจะทั่วประเทศไทยจังหวัดใดถูกแน่หรือตรงใดถูกแน่บ่จำเป็นถ้าถ้าจำได้ว่าบ่ได้สั่งน่ะบ่ต้องรับของเด้อค่ะเด้อเจ๊แดงส่งของน่ะ ชื่อที่อยู่จริง เบอร์โทรจริง แล้วก็ไอ้ชื่อชื่อจริง ๆ ค่ะ ก่อนสิรับของบ่แน่ใจโทรก่อนก็ได้เบอร์โทรเจ๊แดงเนาะแต่ว่าบางครั้งติดอยู่แต่ว่าบางครั้งอาจจะบ่ได้รับสายเด้อค่ะเอาแต่ว่ากันชื่อทองแดงผ่องแผ้วน่ะ คือเจ๊แดงค่ะ แต่ว่า แต่ว่าบางคนก็บ่แน่เนาะค่ะอาจสิสวมรอยว่าเจ๊แดงส่งไปเนาะเอาชื่อที่อยู่เฮาไปก็สิปลอมได้คือจังจินี่ล่ะจักสิแม่นชื่อที่อยู่ของผู้ส่งจริงหรือเปล่า แต่เบอร์โทรก็บ่ติดจักเที่ยโทรแต่มื้อวานนี้เนาะถ้าท่านบ่แน่ใจท่านโทรกลับก็ได้ เบอร์โทรเจ๊แดง ได้ส่งของไปให้ไหมราคาเท่านั้นเท่านี้เปิดออกมาบ่แม่นสินค้าเจ๊แดงสิเฮ็ดจั่งใดว้ายอันตรายหลายรอบด้านเนาะถ้ามิจฉาชีพมันจะเอาเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ชื่อทองแดงผ่องแผ้วจริงค่ะ แต่เป็นครีมของเจ๊แดงเท่านั้นเนาะ <coughs> ครีมของเจ๊แดงเท่านั้นไม่มีขายตามท้องตลาดนะ เป็นสินค้าขายดีแล้วบอกต่อจะอยู่กับตัวแทนจำหน่ายเท่านั้นนะถ้านักๆนะถ้ากล่องถ้ากล่องขนาดนี้หนักๆนะแมนของเจ๊แดงค่ะ กล่องเจ๊แดงจะเป็นขนาดนี้จะเป็นตาของไปรษณีย์นี่นี่เป็นสีน้ำตาลเนาะจับเบิ้งหนักๆกระจายเงินได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวนี้ก็เขย่าเขย่าเนาะถ้าเป็นตัวนี้ก็เขย่าเขย่าถ้าท่านว่าได้สั่งกับเจ๊แดงนะท่านก็รับไปเลยเนาะค่ะเนาะถ้าไม่ได้สั่งกับเจ๊แดงก็ไม่ต้องรับเนี่ยนะ เนาะ เอาเตือนภัยเอามือนี้ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยไปเบิ่งกันเลยค่ะเว้ามาหลายนาทีแล้วเนาะ เอาค่ะลืมขายครีมพันสามร้อยทั้งแถมไปทั้งแถมลอตเตอรี่คือเก่าค่ะลอตเตอรี่เจ๊แดงก็ไปเหมามาแล้วหลายหลายหลายอันค่ะ ไปซื้อมาแล้วนะคะ ใส่เนาะอยู่ในนี่ล่ะ เอา นี่ค่ะ เอามีหอนเงินจากตาต่างประเทศเนาะค่ะ ลงทุนซื้อมาชุดละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบผุนได้ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบผุนได้ ลงทุนซื้อมานี่ นะคะ นะคะถ้าเป็นใบก็ใบละร้อยค่ะถ้าเป็นชุดก็ชุดละ สองร้อย เอาให้ท่านผู้ชมเบิดเด้อค่ะนี่ เป็นชุดกับมี่เนาะ ค่ะ มีหลายตัวค่ะมีสามเก้าเจ็ดสามเก้าสี่แปดสี่ หลายค่ะ สามห้าเก้าห้า คิดว่านะหลายคิดว่ามันต้องมาตัวนี้ล่ะคิดว่าเจ๊แดงคิดว่าต้องมาเก้าหาตัวประกบใส่เอาเลยค่ะท่านผู้ชมถ้ามาแปดก็น่าจะเป็นแปดเก้าเก้าแปดนะ แต่มันจะมีบ่ได้นี่เอาไปเบิ่งตัวเลขกันดีกว่า ค่ะอยากได้ก็สั่งครีมมาได้ลอตเตอรี่พร้อมค่ะยาสายตากินดีแล้วก็แคลเซียมแคแม็กนี่ดี ดีจนเขาเจ้าเศร้าซื้อว่าดีเลยบ่ได้ซื้ออีกแล้วเจ๊แดงเอ้ยเศร้าแล้วซั่นย่างของ อันต่ออันย่างของหญ้าก็สิล้ม ปวดขาล้าย่างบ่ได้มันโอ้ยย่างได้สำบายแล้วบ่ได้กินยาเจ้าอีกดอกดอกเด้อว่าซั่นโทรมาบอกงอดเนาว่าบ่ได้ซื้ออีกดอก มันเศร้าแล้วว่าซั่นนี่เอ้าขอให้สวงให้เศร้าค่ะ เอา นี่คืองวดก่อนค่ะงวดก่อนหนึ่งเก้าห้าเนาะค่ะเนาะไปออกที่เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าข้างล่างค่ะ อันนี้ก็มีเจ็ดอยู่เนาะ ติดเก้าเจ็ด มานำกันปกติจะบ่มานำกันแถวนี้มานำกันเนาะ นี่ก็มีแต่เจ็ดสามตัวนี้ค่ะถ้าไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนะคะเนาะได้แก่หนึ่งเก้าห้างวดก่อนเข้าที่เก้าเนาะค่ะ ศูนย์สามเนาะ เด่นศูนย์ ที่เด่นสามกับเก้ามันมามาสามมาเก้าเจ้านี้เนาะ มาทั้งคู่เลยปกติมันจะมาตัวเดียวอันนี้มาบนอันนี้มาล่าง ปกติตัวนี้ก็มาบนค่ะตัวเก้านี่ก็มาบนเด้ ตัวนี้สิลงล่างประจำนะ แต่เที่ยวนี้ไป มีเก้าลงล่างงวดสี่สามสามสี่ก็ออกอยู่ตรงนี้เลยทั้งสองตัวลงล่างสอบลงล่างเลยตอนนี้นะปกติบ่เคยลงล่างจักเทียนะคะท่านผู้ชมสองงวดแล้วลงล่างเนาะ มางวดนี้ก็ สี่แปดเจ็ด สี่แปดเจ็ดตัวใดสิมา น่าสิเจ็ดมาแห้ง นะ แปด ตรงกัน <coughs> ตัวนี้บ่มีเจ็ด <coughs> งวดก่อนมีแต่เจ็ดบ่มีเก้า เก้าห้าแปด ท่านผู้ชม หาหนึ่งหาสี่หาหก โอ้ติดหา แต่ว่าในนี้บ่มีหาบ่มีหาเด่นเจ้านี้ บ่เลขเจ้านี้ สี่ห้าเจ๊แดงว่าถ้ามาตามนี้นะตตอนนี้ก็ออกบ่อยเนาะสี่เก้า สี่ห้า เจ๊แดงว่าน่าจะเป็นเจ็ดห้าเจ็ดเก้านี่ล่ะ สองตัวนี่ล่ะ เจ็ดห้าเจ็ดเก้า แต่ว่ามันก็บ่มีในนี้เนาะมันแต่เจ็ดเนาะ แปดก็น่ามาเนาะ แปดก็น่ามา คันแปดน่าจะเป็นแปดห้าแปดหกประมาณนี้บ่ สี่แปดเจ็ดเอาอย่าขาดนี่ซื้อบนซื้อล่างกันแล้วกันค่ะปกติจะถูกแต่บนแต่ระยะหลังๆมาลงแต่ล่างเนาะค่ะเนาะ เอาสิมาบ่ หกแปดงวดที่แล้วดังระเบิดระเบิด <coughs> งวดก่อนนี่ดังศูนย์สามมาออกงวดนี้เนาะค่ะเนาะ หรือหกแปดสิมาออกงวดนี้ก็เว้าบ่ได้ค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อวิเคราะห์พิจารณาเจ๊แดงวิเคราะห์อยู่เบิดคืนมื้อคืนนี่ วิเคราะห์แล้วเจ๊แดงเห็นความวิเคราะห์แล้วนี่ น่าจะมาเก้านะ เก้าบ่ บ่เก้าห้าก็ต้องเป็นเก้าแปดวิเคราะห์แล้วนะคะ บ่เป็นเก้าห้าเจ๊แดงว่าต้องเป็นเก้าแปด เนาะเก้าต้องติด <coughs> เก้าต้องติด <coughs> โอ้ย <coughs> ขอโทษค่ะท่านผู้ชม วิเคราะห์แล้ว มันตื่นแต่เช้าหลายยังบ่ทันกินข้าวกินน้ำนะคะมันก็เลยติดคอจักหน่อย วิเคราะห์แล้ว เลข น่าจะมาเก้า กับแปด ถ้าแปดสิเป็นแปดหยังถ้าเก้าสิเป็นเก้าหยังเจ๊แดงว่าถ้าเก้าก็ต้องเป็นเก้าห้าเก้าเจ็ด มีเท่านี้ เนาะ สิเป็นเก้าศูนย์ก็ น่าจะไม่ใช่นะ แต่ว่าหลายคนก็เจ้าให้เก้าศูนย์ค่ะ ให้เก้าศูนย์ หลายคนให้เก้าศูนย์มา เนาะ เดี๋ยวเจ๊แดงวิเคราะห์อีกก่อนค่ะ วิเคราะห์อีกก่อน เก้าศูนย์มาได้บ่อาจจะมาได้ เก้าแปดเก้าห้า เก้าศูนย์ถ้ามานำกันถ้าบ่มานำกัน เจ๊ตั้งได้ก็มักเก้าเก้าห้าเก้าแปดล่ะค่ะท่านผู้ชม ฉันก็เก้าเจ็ด สามเก้านี่ล่ะเอ้าสิเป็นเก้าหนึ่งบ่ เอาวิเคราะห์กันไปค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางในการให้เฮาพิจารณา แต่ว่าที่แน่ๆสี่แปดเจ็ดจะไปไว้ใส่ที่เก้าสี่เท่านั้นเก้าสี่เก้าแปด ถ้าเป็นตัวเด่นเอาเจ็ดกระเด็น เอา หลายใจวิเคราะห์เอากว่าสิฮอดมือมันค่ะท่านผู้ชม โชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันงวดนี้นะแนวทางว่าจะดีแล้วล่ะ ไปเล่น ลาวของสุดใจพารวย นำกันแล้วกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ ไปดูสุดใจพารวย โอ้เพิ่นให้แนวทางแม่นเจ๊แดงถืกนำเพิ่นสองงวดแล้ว ถือว่าดีเนาะ ก็ได้เข้าเก็บเงินเก่าเข้าในกระเป๋า นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปนำกันค่ะรัฐบาลไทยเล่นยากก็มาเล่นลาวก็ได้เนาะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ